เวลาเขาส่งมาส่งในรายชื่อมีพาสปอร์ตมีหน้าอะไรทั้งหมดเราก็ส่งประเทศเจ้าของถ้าประเทศไม่เอาเครื่องหรือมีกระบวนการที่ชัดเจนว่าจะเอาคนกลับเราก็ยังไม่ให้ส่งเข้ามาเราไม่รับ ผมพูดชัดเจนแล้วครับว่าเราจะไม่ตั้งศูนย์อพยพนะครับส่งเข้ามาแจ้งเรามาเราแจ้งประเทศเจ้าของนะครับเขาตรวจสอบกันเวลาเขาส่งมาส่งในรายชื่อมีพาสปอร์ตมีหน้าอะไรทั้งหมดเราก็ส่งประเทศเจ้าของตอนนี้ นอกเหนือจากจีนเนี่ยทางประเทศ ในภูมิภาคต่างๆเนี่ยจริงๆไม่ใช่เพิ่งติดต่อนะครับสถานทูตเขาติดต่อเรามานานแล้วว่าเขาได้รับทราบทราบว่ามีข้อมูลมีคนของเขาที่มีปัญหานะครับแล้วก็เราก็ประสานอยู่เพราะเขาไม่มีทางที่จะติดต่อตรงได้นะครับเราก็บอกว่าเราก็พยายามทำให้ได้ได้คนเมื่อไหร่เราแจ้งสถานทูตเขาก็จะมาเคลียร์นะครับบางส่วนเขาก็ ที่เขาเคลียร์เองก็มีนะบางส่วนเขาก็ไปจ่ายเงิน เอ่อให้ญาติญาติเขาก็ไปจ่ายเงินอะไรไถ่ตัวกันมาอันนั้นเราพอทราบข่าวบ้างแต่ว่าเป็นอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีปัญหาอื่นใดเขาก็มาประสานงานแล้วก็เขาตรวจสอบเรียบร้อยทั้งหมดเวลาเข้ามาถึงเราเนี่ยหนึ่งก็คือต้องมีประเทศเจ้าของพร้อมจะรับ อันที่สองก็คือเข้ามาแล้วเนี่ยเราขอเข้ากระบวนการตรวจสอบของเราก่อนซึ่งกระบวนการตรวจสอบเนี่ยถ้าตรวจเช็คว่าไม่มีส่วนเกี่ยวพันกันแล้วก็ถูกหลอกลวงมาเนี่ยอันนี้เราก็จะคืนแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราขอตรวจสอบรายละเอียดดูเราอยากรู้ว่า คุณลงที่จุดไหนใครติดต่อคุณมาติดต่อคุณแล้วไปพักไว้ที่ไหนจากที่ไหนจากพักก็เรียบร้อยเนี่ยคุณนั่งเอ่อมายังไงก่อนจะเข้าชายแดนพม่าแล้วคุณเข้าไปยังไงใครประสานคุณตรงจุดไหนเราจะได้รู้จุดต่างๆทั้งหมดอันนี้เป็นกระบวนการเราทำเข้าใจว่าประมาณสามอาทิตย์ หรือเดือนหนึ่งไม่เกินเดือนเมื่อเมื่อตรวจสอบได้ทั้งหมดแล้วมันก็จะเป็นข้อมูลที่เราสามารถรวบรวมเพื่อจะไปหาจุดที่ยังมีปัญหาอยู่ให้มากขึ้นนะครับ ก็ก็เป็นกระบวนนี้พอหลังจากเสร็จนี้แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเราก็ส่งคืน ถ้าประเทศไม่เอาเครื่องหรือมีกระบวนการที่ชัดเจนว่าจะเอาคนกลับเราก็ยังไม่ให้ส่งเข้ามาเราไม่รับ
ท่านดูแนวโน้มเนี่ยการผลักดันออกจากฝั่งเขามาเนี่ยกลับมาไทยเนี่ยมันจะมีมากขึ้นเรื่อยๆไหมคะ
เอออันนี้พูดยากนะเรารู้แต่เพียงว่าเออมันมีกระบวนการนี้มากเราก็ทำอยู่อยู่ แต่ว่าเราก็ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเรามีทหารตำรวจที่อยู่ตามแนวชายแดนเนี่ยตชดกับทางทางกองกำลังต่างๆนะครับเขาก็ได้เตรียมป้องกันไว้แล้วว่าถ้าเกิดมีการทะลักเข้ามานะครับ บางคนบอกเป็นหมื่นบางคนบอกเป็นแสนนั่นก็ว่ากันไปแต่ว่าเราก็ ดูอยู่นะครับเมื่อวานผมก็ได้รับรายงาน เอ่อ ตอนตามช่องทาง อำเภอพบพระอันนี้ที่มาห้าสิบเอ็ดคนนี่พบพระพอดีนะครับก็ได้เห็นก็ก็ยังคาดไม่ได้นะครับแต่เราก็เตรียมไว้สูงสุด ว่าว่าเป็นอย่างไรเพราะเราก็ยังไม่รู้การปรับตัวการตัดสินใจของของกลุ่มเขาทั้งหมดนะครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ